แล้วก็การซื้อขายออนไลน์นะครับปลอดภัยจริงคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าทุกท่านนะครับต้องจ่ายเงินเข้าบัญชีบริษัทอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีการโอนเข้าบัญชีเซลล์ส่วนบุคคลนะครับยุคนี้นะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับผมแล้วก็ เอาเงินลูกค้าไปก่อนมัดจำไปก่อนอย่างเงี้ยครับผมถึงเวลาไม่มีรถส่งมอบนะครับหรือว่าสีไม่ตรงตกแต่งไม่ครบเนี่ยตามเงินไม่ได้นะครับผมมันก็จะทำให้เกิด การสูญเสียนะครับผมเงินไปนะครับผมก็ อย่างที่ผมแจ้งนะครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทไม่ว่าจะเป็นเงินมัดจำนะครับเงินจองเงินดาวทุกอย่างนะครับผมไม่ต้องเข้าบัญชีเซลล์ สวัสดีครับช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเบียร์ Ford ปทุมนะครับวันนี้จะพามาชมรถยนต์ Ford Ranger สี่ประตูเป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมราคาจำหน่ายปัจจุบัน เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแล้ววันนี้นะครับจะพามาชมชุดแต่งเราตกแต่งให้ฟรีนะครับผมมูลค่าการตกแต่งเนี่ยหกหลักเลยนะครับผมถ้าคุณลูกค้าไม่แต่งก็เลือกไปเป็นส่วนลดได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เรานำมาตกแต่งให้นะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะครับชุดแต่งหกหลักนะครับไม่แต่งนำมาลดได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการตกแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าชายกันชนด้านล่างของชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body เลยนะครับผมเราถอดกระจังหน้าเดิมนะครับแล้วก็ชายกันชนด้านล่างเนี่ยออกไปเลยนะครับแล้วก็จับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body มาใส่เลยนะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับผมตรงหน้ากระจังเพิ่มความโดดเด่นในช่วงเวลากลางคืนนะครับผมทำฟอนต์ดำด้านนะครับตัดขอบสีน้ำเงินนะครับผมอันนี้ลูกค้า request เลือกแบบได้เลยนะครับผมแล้วก็แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะครับสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับผมจะเป็นสีดำสีแดงสีบลอนด์แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับผม แล้วก็ตัวหนังสือ Ranger Acrylic นะครับโครเมียมแบบนี้นะครับเพิ่มเติมให้เลยนะครับผมเพิ่มความโดดเด่นและก็หรูหราด้วยนะครับ มาที่ไฟหน้าของเรานะครับไฟหน้าของเราเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำงานพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับอัปเกรดไฟหน้าใหม่นะครับใส่ครีบฉลามมัดแตงนะครับแล้วก็ครอบวงแหวนโปรเจคเตอร์ทำลูกแก้วสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับผมแล้วก็ทำไฟวิ่งกลางวัน daylight นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวเลยนะครับผม แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตัว C นะครับของ F หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ตำแหน่งไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับตัวเดิมของเราเป็นไฟกลมๆนะครับเป็นหลอดสีส้มฮาโลเจนนะครับตัวนี้เราก็อัปเกรดใหม่นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ห้าจุดนะครับผมสองฝั่งเลยนะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวเดียวกับ F หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนอกเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับเบียร์เปลี่ยนนะครับชุด wide body นะครับก็คือมิติมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับผมเพิ่มประมาณห้านิ้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับถอดแก้มเก่าออกไปเลยนะครับแล้วก็จับแก้ม wide body มาใส่นะครับผมแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเราใช้จุดยึดน็อตเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นชุดแต่งตรงรุ่นเลยนะครับผมก็จะทำให้มิติรถคันนี้นะครับเท่ากับตัว Ford Ranger Raptor เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับที่ล้อนะ ล้อเดิมของเราเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมเราก็เปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับเป็นสไตล์อเมริกันล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นออฟเซ็ตลบสิบเก้านะครับผมเป็นลายคลิปสีแดงแบบนี้นะครับที่ลูกค้าต้องการนะรัดด้วยยางโอตานิ เอ ที นะครับเป็นเบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็เป็นดอก all terrain นะครับวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะครับ ยกข้างหน้าเพิ่มสองนิ้วนะแล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของต้นกล้านะครับผมแล้วก็ใส่โช้คอัพของ Profender ปรับสี่ระดับได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ก็เซ็ตช่วงล่างแบบกริบๆเลยนะครับ ด้านข้างกระจกหูช้างนะครับตัวนี้เป็นตัวไฟเลี้ยวของกระจกหูช้างนะครับตัวเดิมเป็นแบบฮาโลเจนก็อัปเกรดใหม่นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับผม ติดตั้งฟิล์มกันสาดแล้วก็เบ้ารองกันมือนะครับอันนี้ป้องกันรอยนิ้วมือด้วยนะครับผมทำให้บอดี้ของเราไม่เป็นรอยนะครับผม ตัวนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผมมีจอแปดนิ้วจากโรงงานนะครับผมแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะครับเวลาเกิดเหตุนะครับผมตัวนี้จะโทรไปที่หนึ่งหกหกเก้าให้กับคุณลูกค้านะครับผมเวลามีเหตุนะก็ฟอร์ดนะครับตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ใช้งานได้เลย ด้านหลังนะครับเป็นชุด wide body นะครับเหมือนกับด้านหน้านะครับ แต่ข้างหลังเราไม่ได้ถอดเหมือนด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเป็นการประกบแผ่นงานเลยนะครับผมก็จะเป็นชิ้นข้างในก่อนนะครับแล้วเวลาเติมน้ำมันเนี่ยจะเป็นสองชิ้นนะครับผมก็จะมีบอดี้เดิมแล้วก็ชุด wide body นะครับ ทำไมถึงไม่ได้เปลี่ยนเหมือนข้างหน้านะครับเพราะว่าล้อหลังเราไม่ได้บิดองศานะครับเราก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมครอบทับไปเลยนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ Raptor สติกเกอร์ก็ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับผม มาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังเนี่ยเราเปลี่ยนไฟใหม่นะครับผมจากไฟฮาโลเจนก็เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับผมตัวนี้เป็นไฟตัวใหม่ด้วยนะครับผมเป็นไฟแบบ Next Gen นะครับผมเดี๋ยวผมจะแทรกภาพให้ดูนะครับผมเป็นอย่างไรนะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะเนี่ยเปลี่ยนเป็นใส่สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผมเป็น ducktail ก็คือเหมือนตูดเป็ดเลยนะครับผม แล้วก็ข้อฝาท้ายนะครับเป็นสีพื้นเงานะครับแล้วก็ตัดดำด้านนะครับผมเพิ่มมิติของตัว ด้านหลังให้เข้ากับด้านข้าง wide body นะครับผม กันชนเรามีเซ็นเซอร์นะครับผมจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมจะทำงานที่ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเนี่ยเริ่มทำงานนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตร เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตกแต่งรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto ราคา เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการตกแต่งแบบ ที่ผมบอกว่าไม่ต้องจ่ายชุดแต่งเลยนะครับผมคุณลูกค้าก็เป็นโค้งสุดท้ายของ Ranger โฉมปัจจุบันแล้วด้วยนะครับเพราะจะมี Ford Ranger Next Gen มาโชว์ที่กลางเดือนนี้แล้วนะครับแล้วก็ เริ่มจำหน่ายเดือนหกนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ยังสนใจเป็นโปรโมชั่นที่พร้อมตกแต่งแล้วก็โปรโมชั่นที่ยังคงดีอยู่ก็เป็นตัวนี้นะครับผมสามารถทักหาเบียร์ได้โดยตรงนะครับแล้วก็การซื้อขายออนไลน์นะครับปลอดภัยจริงคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าทุกท่านนะครับต้องจ่ายเงินเข้าบัญชีบริษัทอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีการโอนเข้าบัญชีเซลล์ส่วนบุคคลนะครับยุคนี้นะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับผมแล้วก็ เอาเงินลูกค้าไปก่อนมัดจำไปก่อนอย่างเงี้ยครับผมถึงเวลาไม่มีรถส่งมอบนะครับหรือว่าสีไม่ตรงตกแต่งไม่ครบเนี่ยตามเงินไม่ได้นะครับผมแล้วก็ มันก็จะทำให้เกิด การสูญเสียนะครับผมเงินไปนะครับผมก็ อย่างที่ผมแจ้งนะครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทไม่ว่าจะเป็นเงินมัดจำนะครับเงินจองเงินดาวทุกอย่างนะครับผมไม่ต้องเข้าบัญชีเซลล์นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปในการแนะนำรถ Ford Ranger หรือว่า Ford Everest หรือว่า Ford ทุกรุ่นนะครับที่เบจะพามาชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ